ผู้หนึ่ง
ให้ใส่น้ำแข็งให้ใส่น้ำอุ่น สูตรเพิ่นน่ะนะของข่อยสูตรข่อย
โลเท่าใด
เห็ดเหลืองนี่สองร้อย
โอ้ยเหลืองแพงกว่าเห็ดขาวบ่
อันนี้รวมกัน
มาแต่สิเลยแหวตลาดเลยทุลึก
ร้อยสี่สิบบาทจ้า โลละร้อยสี่สิบค่ะ
โลละร้อยสี่สิบเหรอคะ
อันนั้นสองร้อยค่ะ งามเลยค่ะเบิ่งเลยค่ะ
โอ้ไทยวิดีโอโอ้
โลละสองร้อย
เอา เอาให้อีกแน่จ้าเอาอีกโลนึง
ค่ะ
เมื่อไรย่านนั้นพวกคู่กันกิน
แมน
อันนี้ขายได้ได
เมื่อบ่มีเห็ดเวลาเห็ดน้ำ
บ่คะอันนี้ขายได้ได
งามคือเก่านั่นแหละวันนี้เขาคัดมาเลยแหละ
ร้อยห้าสิบค่ะ
อันนี้มันเป็นขาวหรือเหลือง
จากเด้อแม่เด้อเนี่ยว่าเขาติดมาในนี่เนาะ
บ่อยากได้
อันอันถ้าจะเฮ็ดต้มเท่าใด
เอา
สามร้อยห้าสิบ
อยากได้อันจังซี่
เออ
อันนี้ครึ่งโลบ่
ก่อนหลายๆสัน
โอ้ยบ่ได้สั่งค่ะ
โอ้บ่ได้สั่งเฮ็ดไปถุง
ไข่มันบ่อยากได้มันบ่จัก
แมนแม่ว่าเพิ่นติดมาเนาะจะขาวหรือเหลือง โลละร้อยสี่สิบค่ะ เอาโลหนึ่งค่ะโลหนึ่งก็หลายหลายได้มันเบา เอาแต่ดอก
อันล่างแล้วนี่ขายได้ไดคะ
สองร้อยห้าสิบค่ะ พ่อย่างมาเอาตัวล่างน้ำมูนี่นะ
โอ้
บ่ต้องให้แม่ไปล่าง
นี่ไงได้แล้วอันนี้ตัวละยี่สิบห้าบาท
ตัวละยี่สิบห้าแม่นตัวผู้
จ้าแล้ว บ่แม่ อันนี้มันตัวผู้ตัวแม่เฮาบ่จักเลยเบิ่งบ่เป็น เห็ดแจวโอ้หามามันตายแล้วเนาะนี่เนาะ หอมได้เห็ดแจว เอาเอาเอาใส่ถุง
โอ้ข้างล่างแล้วสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้
แม่ค่ะนุตัดขามันออกเลยเด้อค่ะ
โอ้
ได้ดีเด้อค่ะตัวหัวหลังเพราะว่านุตัดขาสองขาค่ะ
อัน
ขายจะ
เฮ็ดเอาของเจ้าของเลยขายดิ
ได้แล้ว
โอ้เฮ็ดในลูก
ย่านมันตัวแม่น่ะบ่บ่ผิวบ่บ่สวย
ตัวใดตัวแม่ตัวใดตัวผู้
ว่ามันเฮ็ดเอา
มันสิตัวใหญ่บ่ตัวแม่
ถ้าเบิ่งเบิ่งให้ได้แม่ตัวแม่ตัวผู้
ตัวตัวน้อยๆตัวผู้ ตัวใหญ่
ตัวใดมันแสบกว่ากันเลยทีนี้
บ่ห้าสิบบาทพอจะไปซื้อกระทิงแดง
มันสูงน่ะ
โอ้มันมีกิน เพิ่นบอกว่าตัวผู้ได้นี่นะ มีบ่สองแบ่งห้าสิบอันนี้จานได้เลยค่ะนี่นะ
ตอนไหนคะ
เห็ด
ร้อยห้าสิบค่ะ อันนี้ทอนห้าสิบ
ได้เลยเด้อ
ค่ะ
มีไม่ห้าสิบบาทนะ
ไม่มีมันมีเลย
ไหนของแม่นะ
เดี๋ยว อันนี้จะป้อมยืมหนูเหรอ
จักโตเอื้อย
เออหาชิโจ
พวกอินอยู่ได้ยายเฮาบ่ได้
สองถุงให้ร้อยแปดสิบ
เฮาบ่ได้ไปพูดไง
เออเลือกเอาเลือกเอา
สองถุงร้อยแปดสิบ
นี่ขนาดนี้
กินวงนะคะ เอียงนะคะ เป็นตะไคร้ดี ถุงละร้อย
สองถุงมาน้ำร้อยแปดสิบ
เออเอาให้คุยเออนั่นแหละ
ว่าสองถุงเลือกให้หนูแน่ตัวใดตัวนี้ <laughs> เอาตัวใหญ่ๆเอาตัวไข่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 
ตัวไข่
เปิดมากิน เนาะยายเนาะ
สองถุงบ่
จ้า
นี่บ่
คนรุดหา เดี๋ยว
ข้างในแม่ในทราบอ่ะ
เคจะมาแต่สายนี่ มันเฮ็ดบ้านเฮาอยู่บ่
จ้าบ้านเฮา
ฮะ อยากว่าเฮ็ดอยากว่าเฮ็ดมาแต่ลาว
ร้อยจ้า สองถุงร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบได้ถุงเดียวนี่ร้อย
เข้าไปหาน่ะบ่ได้ได้ได้ยายเนาะเออ เออ
ถุงละร้อยสองถุงน่ะลดให้อันน้ำร้อยแปดสิบสองถุงน่ะ ของบ้านเฮาได้มาแต่ทางผู้ประเทศได้จ้าแม่นบ่